ยกมุมปากทำยังไงดีจ้า การฉีดโบทูลินุมท็อกซินนะสามารถจะแก้ไขปัญหามุมปากตกได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ กล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้นะคะเขาจะเรียกว่ากล้ามเนื้อ DAO Depressor anguli oris นะคะซึ่งจะดึงมุมปากลงตรงนี้ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อรูปสามเหลี่ยมนะคะแผ่ฐานมาอยู่ตรงมุมกราม แล้วก็ดึงบริเวณมุมปากให้ลงอย่างนี้นะคะ ซึ่งหมอก็จะทำการฉีดจึ๊กเข้าไปปล่อยนะคะ ความแข็งแรงของมันนะคะ ให้มันหยุดดึงมุมปากเราสักทีค่ะ ให้มันยกขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ เมื่อเรารู้จุดและเรารักษาคนไข้ก็จะเกิดความพอใจได้ปากยกปุ๊บอย่างนี้ขึ้นมา อยู่เฉยๆก็ปุ๊บไม่ได้ยิ้มก็ยกหน้าบึ้งก็ยกนะคะ คนไข้ happy มีความสุขค่ะ นอกจากนี้เราจะยกมุมปากได้ด้วยวิธีอื่นหรือไม่ มีอีกค่ะ การฉีดปากนั่นเองนะคะ หมอก็จะทำการวางฟิลเลอร์เข้าไปตรงบริเวณมุมปากด้านบน เพื่อให้มันเกิดการเผยอของปากขึ้นมานิดนึง จะเกิดความเซ็กซี่แล้วก็น่ารัก ถ้าเราวางฟิลเลอร์ถูกตำแหน่งปากของน้องๆก็จะเผยอนิดๆเซ็กซี่หน่อยๆ ฉีดฟิลเลอร์ตรงนี้ค่ะ ฉีดหนุนเข้าไปเลยค่ะ ปากห้อยใช่ไหม หนุนมันเข้าไปเลยค่ะ หนุนอย่างนี้ค่ะ มันจะห้อยได้อีกกี่น้ำนี่เพื่อให้ปากดูเซ็กซี่แล้วก็ยกตลอดเวลานะคะ ยิ้มไม่ยิ้มก็ยกอยู่นั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ